นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้นะครับตอนนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณออนกัญญานะครับ แก้วคำแสนนะครับที่มอบมันแก้วมาให้เรานะครับเดินทางมาไกลครับจากสกลนครนะครับแล้วก็ข้าวสารหนึ่งกระสอบนะครับมันแก้วห้าสี่ลังครับทั้งหมดสี่ลัง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เมตตาครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ได้มีมันแก้วให้กับ น้องใบบุญบำรุงน้ำนมครับ นะครับกินอยู่นู่นนะครับ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณมันแก้วนะคะที่ท่านได้ส่งมาให้แม่เหมยกินนะคะ ค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะช่องขุนช้างสะพานบุญนะคะ นะคะแม่เหมยกำลังกินมันแก้วอยู่นะคะ ขอขอบคุณ ท่านที่ส่งมันแก้วมาให้มากๆนะคะคุณออนกัญญานะคะแก้วคำแสนนะคะขอขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวสารด้วยนะคะหนึ่งกระสอบนะคะ ดูน้องใบบุญนะคะ ใบบุญเป็นไรลูกเป็นไร หิวเหรอคะ นี่ ไม่เหมยไม่ให้น้องใบบุญทานนะคะ ตกปุ๊บจะเก็บเลยนะคะ น้องใบบุญแอบมาได้แล้ว แม่เหมยจะแย่งนะคะ แม่เหมยแย่งมันค่ะ แม่เหมย แย่งแล้วนะคะไม่ให้น้องใบบุญกินนะคะ โอ้โหความเป็นแม่สุดยอดเลยนะคะ ลูกกินยังไม่ได้นะคะ ดูน้องใบบุญโกรธแล้วนะคะ โกรธแล้วเหรอคะ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านให้น้องใบบุญนะคะ นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยว หนูจะทำนะคะ ร้อนนะคะวันนี้อากาศไม่ไม่เย็นนะคะร้อนแล้วนะคะ ใบบุญ ใบบุญจ๋า จ้าเร็วจ้าเร็ว จ้า จ้ากับลูกจ้า จ้าสวัสดีจ้า จ้าแม่แม่ เอฟ ซี เลยลูก อยากกินกับแม่นะคะ นี่ค่ะเป็นน้องใบบุญนะคะ ทำอะไรอยู่คะแอบทำอะไรอยู่คะลูก ไหน ไหน เล่นอะไรอยู่เนี่ย หนูแอบเล่นอะไรอยู่คะ ใบบุญแล้วนะคะ กินนมแล้วกินนมก่อนลูกกินนมแล้ว ปะปะ ใบบุญ ใบบุญทำอะไรคะ กินหญ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะมาดูน้องใบบุญนะคะ จะทานหญ้ากับแม่นะคะ อยากทานหญ้าเหมือนแม่นะคะ พี่หม่ำยืนโยกอยู่โน่นนะคะ จะเอ๊ะจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ หนูกินหญ้าเป็นหรือยัง ยังกินหญ้าไม่เป็นนะคะ จะเอ๊ะจะเอ๊ะกินอะไรคะ กินอะไรคะ ไม่ไม่ให้กินแล้วนะคะแม่เอาไปหมดแล้วโอ้ยดูไปบุญโจทย์สิคะดูตาสิคะ ใบบุญไม่พอใจแม่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบบุญด้วยนะคะ ให้ช่องของพ่อขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวของน้องใบบุญนะคะที่ท่านได้นำนันแก้วมาให้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านได้ใจดีนะคะนำมันแก้วมาให้แม่เหมยทานนะคะ เอ็งใบบุญอยากกินด้วยนะคะ กินนมแม่แล้วลูกแล้ว กินนมแม่ก่อน กินนมแม่กันลูกกินนมแม่ก่อนแล้วแล้ว กินเมมเมมแล้ว ดูสิคะเคี้ยวเข้าปากเลยนะคะ อยากกินเดี๋ยวจะติดคอลูกเดี๋ยวจะติดคอกินนมก่อนแล้วแล้วแล้วคนเก่งแล้วแล้วกินนมก่อนไปกินนมแม่แล้ว กินนมแม่เหมยแล้วลูกเร็วอยากเข้ากล้องอยากจับกล้องมาดิจ้าก่อนจ้าก่อนลูกมาดิจ้าจ้าสวยๆลูกจ้า จ้า เด็กดื้อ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  จ้าก่อน จ้า จ้าจ้า แล้ว จ้าสวยๆเลย ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่นำมันแก้วมาให้แม่หนูกินนะคะ ขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ